และนี่นะคะคือร้านติ่มซำที่เปิดแค่วันละ 2 ชั่วโมง สัปดาห์ละ 4 วันเท่านั้น ไปมาแล้วค่ะ ติ่มซำไจ๋ มาถึง 10 โมงนะก็ต้องรับบัตรคิวก่อน ก็คือน้องมาถึงประมาณ 10โมงครึ่งใช่ไหมได้คิวที่ 15ตัวร้านนะคะ จะอยู่ในซอยนาคบำรุงนะย่านแมนสีเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย แต่ทีนี้เนี่ยเขาจะไม่ให้นั่งกินในร้าน คือเราต้องสั่งกลับบ้านเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปนั่งกินในรถกัน มาเริ่มที่เซียวหลงเปากันก่อนเลยนะคะ เขามาแบบร้อนๆเลยทุกคน เฮ้ยน้ำไหล <laughs> ตอนแรกจะใช้คำหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวติดเลทเดี๋ยวมากี้จิ้มน้ำจิ้มไปแล้วนะ เดี๋ยวมาลองกันเลย ทุกคนอร่อยนะ แป้งแบบนุ่มๆ น้ำซุปเขาก็หวานอร่อยกลมกล่อมนะคะนี่ กล่องนี้นะคะ 5 ลูก 1 แบงค์แดงจ้า ไปต่อกันที่สาหร่ายห่อกุ้งให้ดูให้เยอะจริงอะกุ้งแบบเนื้อแน่นมาก อันนี้ดี กุ้งคือมาแบบเนื้อเด้งๆเลย ใครชอบกุ้งเนี่ยอันเนี้ยบอกเลยว่าต้องลอง 5 ชิ้น 120 ต่อด้วยเมนูโปรดของน้องนะคะ ที่เวลาไปร้านติ่มซำต้องสั่งเลย คือนี่เลยจ้าฮักเก๋าเฮ้ยลูกใหญ่มากอะให้ดูความใหญ่ เรากลิ่นเขาถูกต้องมากเลยนะ หอมมาก ฮักเก๋าเขานะคะไส้กุ้งแน่นแล้วก็แป้งนุ่มนะ ดีนะ ถือเป็นฮักเก๋าที่อร่อยซาลาเปาหมูแดงบาร์บีคิวเขาจะเป็นแนวแบบเหมือนหมูย่างสีน้ำตาลน้ำตาลนะจะไม่ใช่หมูแดงแบบที่เราคุ้นเคยขนาดนั้น แต่ว่าหอมมากทุกคน อันนี้รสชาติเข้มข้นมาก แล้วก็แป้งนุ่มนะ เค็มๆหวานๆเป็นซอสแบบบาร์บีคิวอะซาลาเปานะคะ ลูกละ24 นอกจากที่ชิมไปทั้งหมดนะคะเขาก็ยังมีขนมจีบด้วยนะ อันนี้ 95 นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเกี๊ยวเสีย เกี๊ยวหมูซอสเสฉวน ซึ่งเปิดกล่องมานะคะกลิ่นหม่าล่าแบบหอมฟุ้งเลย กล่องนี้ 55 จ้า และอีกหนึ่ง item เด็ดนะคะเน่ไชเท้าดองซีอิ๊วเปิดมาปุ๊บนะโอ้โหกลิ่นแบบถูกต้องมาก ไปค่ะ อร่อยอ่ะ มันกรอบแล้วก็แบบเค็มๆอูมามิแล้วก็หอม ต้องนี่กระปุกนี้นะจ๊ะ 39 จ้า เพราะฉะนั้นต้องสั่งนะ อย่างที่บอกนะเขาเปิด 2 ชั่วโมงคือ 10 โมงถึงเที่ยงค่ะ แล้วก็จะเปิดวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ สัปดาห์ละ 4 วันเท่านั้น